สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกประเด็นน่าสนใจ วันนี้เราจะมาสำรวจปรากฏการณ์ประท้วงครั้งสำคัญในสหรัฐเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า นะคะที่รู้จักกันในชื่อ No Kings หรือไม่เอาราชาค่ะ ถือเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะของการเคลื่อนไหวทางสังคมในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของอเมริกา เรามีข้อมูลหลากหลายมากค่ะ ทั้งบทความรายงานวิจัย บันทึกต่างๆ ที่จะช่วยให้เราประติดประต่อเรื่องราวทำความเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลายวันนี้ก็คืออยากชวนคุยกันแบบเจาะลึกเลยค่ะว่าทำไมคนอเมริกันเป็นล้านๆถึงออกมาบนถนน อะไรคือข้อเรียกร้องหลัก แล้วปรากฏการณ์นี้มันสำคัญยังไงบ้าง
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การเดินขบวนประท้วงเรื่องนโยบายธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันสะท้อนความกังวลที่ที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเกี่ยวกับตัวตน เกี่ยวกับหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยอเมริกันเองเลยครับ
ฟังดูน่าสนใจมากค่ะ นั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรก เรื่องขนาดและความสำคัญของการประท้วง No Kings นี่มันใหญ่โตแค่ไหนคะ
ถ้าดูจากตัวเลขประมาณการนะครับ ถือว่าเป็นการระดมพลครั้งมโหฬารจริง ๆ ครับ ตัวเลขผู้เข้าร่วมนี่ช่วงประท้วงใหญ่ ๆ เดือนมิถุนายน กับตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ล้านคนครับ
โอ้ห้าถึงเจ็ดล้านนี่มันเยอะมากนะคะ ถ้าเทียบกับการประท้วงดังๆในอดีตของอเมริกา พอนึกภาพออกไหมคะว่าใหญ่ขนาดไหน
เทียบได้สบาย ๆ เลยครับ หรืออาจจะอาจจะมากกว่า Women's March ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยซ้ำไป แล้วก็ขนาดใกล้เคียงกับตอนประท้วงเรื่องจอร์จฟลอยด์ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์สหรัฐก่อนหน้านี้
อือหือ
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเลขนะครับ คือความหมายของมัน การที่คนเป็นล้านๆออกมาแบบนี้เนี่ย มันเหมือนสัญญาณเตือนภัยดัง ๆ เลยครับ ว่าประชาชนจำนวนมากไม่ได้มองสถานการณ์ตอนนั้นว่าเป็นแค่ความขัดแย้งการเมืองปกติ แต่เขารู้สึกว่ามันเป็นวิกฤต เป็นเดิมพันอนาคตของระบบการปกครองทั้งระบบเลย
เหมือนเป็นตัวชี้วัดสุขภาพประชาธิปไตยไปเลยนะคะว่าคนรู้สึกยังไง
ใช่ครับ กลายเป็นแบบนั้นไปเลยครับ
เข้าใจเลย